เราจะจัดการงานฟรีแลนซ์ยังไงนะสำหรับสายวาดนะเขาเรียกว่ามั่งคั่งขึ้นมานะครูออมมีเทคนิคหนึ่งนะที่ใช้ตอนระหว่างตอนที่เมื่อก่อนเคยเป็นฟรีแลนซ์นะแล้วก็ทำเงินได้ค่อนข้างดีเลยนะ เทคนิคนี้เรียกว่า JIT นะครับหรือ just in time ก็คือเวลาเรารับงานครับให้รับงานมาเยอะที่สุดที่จะทำได้ สมมุติว่าผมรับงานวาดมา ยี่สิบ งาน บางคนบอกบ้า คุณบ้าหรือเปล่า คุณรับมาเยอะๆ คุณจะทำทันเลย วิธีนี้เขาเรียกว่าการการ stack งาน just in time ก็คือ ตอนรับมาใช่ไหมครับ วาดปุ๊บสเก็ตเสร็จส่ง ส่งปุ๊บรอครับ จะมีช่วงหนึ่งที่คนนึกไม่ถึงก็คือ ช่วงตอนที่เรา feed งานไปครับ แล้วเขาไปนั่งดูแป๊บนึงก่อน อาจจะเป็นวันบางคนอาจจะเร็วไม่เท่ากัน ให้รับมาแล้ว sketch งาน feed sketch งาน feed sketch งาน feed อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เทคนิคมันคือให้เราแบ่ง step งานนะครับมาเป็นซอยย่อยๆนะมันเป็นหลายๆ step เช่น ว่ารู้จะมีอะไรไอเดียนะมีไอเดียเราก็ส่งไปก่อน แล้วก็สเก็ตอ่ะส่งไปอ่ะ line art ส่งไป coloring ส่งไปอ่ะแก้ไขส่งไป ให้คุณซอย step มาเยอะครับเวลาที่ทำงานนะหลายๆงานนะโยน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 คุณสามารถรับงานได้เยอะมากกว่าปกติ ปัญหาของฟรีแลนซ์หลายๆคนเขาเรียกว่าทำงานใหม่ๆเนี่ยเขาจะคิดว่ารับมาหนึ่งงานต้องทำงานเต็มนั้นจนเสร็จนะเขาจะไม่ค่อยคิดว่าเฮ้ยจริงๆมันรับได้หลายๆงานนะพร้อมๆกันนะแล้วเวลาทำงานก็อาจจะจัด planner ให้ดีๆนะครับแค่นี้นะครับก็สามารถทำให้เราทำงานได้มากกว่าเดิม ที่สำคัญก็คือลดความเสี่ยงบางอย่างได้นะเพราะว่าเวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถซื้อได้เนาะก็คือเราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่านะแล้วที่สำคัญก็คือคุณควรจะมัดจำก่อนนะนี่สำคัญเลย การมัดจำมันลดความเสี่ยงได้เยอะมากนะครับจากที่โคตรเสี่ยงเสี่ยงมากเลยนะเสี่ยงมากไม่ได้จ่ายตังค์คุณทำให้คุณแบบอย่างน้อยนะเขาบิดไปอ่ะเรายังได้เงินมัดจำอยู่ระดับหนึ่งนี่เป็นเทคนิคหนึ่งครับที่เรียกว่า JIT นะที่ครูออมเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะใครมีเทคนิคอะไรนะครับที่แตกต่างจากนี้นะครับเราอาจจะดีกว่าบอกมาได้นะครับ